ดีค่ะ วันนี้นะคะก็ทำงานเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาต้อนรับสมาชิกน้องใหม่เลยนะคะ พี่ยักษ์เขียวนะคะ230แรงนะคะสำหรับตัวนี้ ประเดิมทาง ชั้น2เที่ยวแรกนะคะ ถ้ามาในโซนนี้ก็จะมีหินค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวเรามาดูความแรงของเจ้ายักษ์เขียว230กันนะคะวันนี้ก็จะมีน้อง210นะคะ นั่ง จอดรออยู่นะคะฝั่งนู้น210แรงนะคะแล้วก็จะมี195นะคะ งานตรงนี้เราใช้รถ6ล้อ4คันนะคะถม ที่ประมาณ6ไร่นะคะ แล้วก็ถมไปเรื่อยปรับไปเรื่อยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแรงของเจ้าน้องใหม่กันนะคะ เอาละ โอ้ ตาย <laughs> มา มันยุบอ่ะ <laughs> โอ้โห คันแรกของ ทาง ชั้น2วันนี้นะคะ ยกเลยพี่หนึ่งยกเลย ยกยก ยกยก อ่ะเราก็จะมาหลบ ต้องหลบแล้วล่ะ งั้นก็เที่ยวนี้ก็ได้ทำทางไปในตัว เอาดำลง เอาดำลงดำลง ไปลอง เดี๋ยวสายตูดเอา เดี๋ยวให้เขาโกยก่อน ยู่ตูด อ่ะ เออ